เดี๋ยวอาจารย์จะทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาในชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณจะค่อนข้างอ่อนล้าเต็มที่เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาแยกย่อยกันดูว่าถ้ามัน ลักษณะดวงเป็นการงานการเงินความรักเนี่ยช่วงนี้มันเป็นแบบนี้นะ เราก็จะเออคือรู้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปปรับปรับเพื่อหลบหลีกอะไรอย่างนี้เนาะหรือเข้าใจกับมัน แต่ให้มันผ่านพ้นไปอ่ะเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะก็ทั้งดูดวงทั้งปลอบกันไปนะอ่ะ <coughs> ดวงของในชาวราศีสิงห์นะอาจารย์มองพลังงานของหน้าไพ่ตอนเนี้ยจะเป็นพลังงานที่คุณเหมือนกำลังผิดหวังอะไรบางอย่างกับสิ่งที่รอคอย โดยเฉพาะคนที่ ที่ ทำงานกับคนต่างชาติ หรือคนลักษณะที่เป็น character เหมือนคนต่างชาติเอออย่างคน ตัวใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> หรือ เจ้าขององค์กรเป็นชาวต่างประเทศนะคะบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกอาจจะผิดหวังเออโบนัสน้อยไปหน่อยนะหรือว่าตั้งกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างหรือเอ่อค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของข้อบังคับค่อนข้างเยอะเออหรือตัวเราไปดิวไปดิวธุรกิจกับเขาแล้วก็เกิดการขาดทุนเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสียใจผิดหวังนั่นแหละอืมก็อยากจะไปต่อแต่มันก็อ่อนล้าเต็มที เพราะฉะนั้นในเรื่องดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยของในชาวราศีสิงห์เนี่ยมันยังเป็นพลังงานที่มีความรู้สึก เบื่อเซ็งอยากจะไปไหนสักพักหนึ่งเออค่อนข้างที่จะดราม่านิดนึงนะคะแต่ต้องบอกว่าณวันนี้ ต้องตั้งสตินิดนึงเพราะในชาวราศีสิงห์ยังเป็นพลังงานที่คุณจะรู้สึกว่าเหมือนโดนเอาเปรียบเออเหมือนโดนขโมยผลงานเหมือนเจ็บปวดกับสิ่งที่เราไว้ใจ ไว้ใจคนตรงหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องงานให้คุณระมัดระวังเรื่องการโดนขโมยไอเดียการโดนหลอกใช้ฟรีแล้วก็คนที่นัดจะจ่ายไม่จ่ายอะไรแบบนี้นะช่วงระหว่างวันที่สามถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยในชาวราศีสิงห์ให้ระมัดระวังที่สุดในคือในเรื่องของงานเงินสำคัญมากๆนะคะในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกัน เออ ในคนยืมแล้วไม่จ่ายหรือคนสัญญาว่าจะจ่ายเท่านู้นเท่านี้พอทำกันจริงๆแล้วผลตอบแทนมันไม่ได้เพราะฉะนั้น ให้ตอนนี้มันยังไม่ถึงในช่วงสัปดาห์ที่อาจารย์ ทำนายถ้า save ตัวเองนะคะ save ในเรื่องของเงินเราก็อย่าเอาตัวเองเข้าไป ข้องเกี่ยวกับ สิ่งที่มันจะทำให้เราเสี่ยงหรือเป็นปัญหาเพราะว่าดวงจะเป็นลักษณะที่ ดวงอ่อนนะในเรื่องของการงานและการเงินนะหนึ่งราศีเลยในชาวราศีสิงห์ดวงแบบนี้อาจารย์บอกเลยถ้าหลักพิธีกรรมเนี่ยเขาต้องให้แบบสะเดาะเคราะห์ทำบุญนะเออเรียกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันมารอมาเบียดเบียนต่างๆมาขอมาอะไรซึ่งวันนี้ทำนายดวงวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะเออเพราะฉะนั้นดวงในชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการงาน ยังไม่ควรไว้ใจใครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อสรุปทางด้านการเงินหรือ ในเรื่องของการที่เจอคนแป๊บเดียวเออดีลกันสักพักหนึ่งก็เทใจให้เขาหมดเลยบางคนก็ถูกเอาล้วงไอเดียถูก ที่จะ นำนำงานของเรานำผลงานของเราไป ไปเอาหน้าซะเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโดนขโมยผลงานได้ก็พึงระมัดระวัง ในเรื่องของอาชีพไม่ว่าจะเป็นเสริมสวยนะคะกลุ่มเสริมสวยกลุ่มงานศิลปะกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามตรงนี้จะกระทบมากๆนะคะในเรื่องของเออยอดขายไม่ดียอดตกมีปัญหาสิ่งต่างๆนะก็ต้องหันมากระตุ้นเพื่อจะทำยังไงต่อไปแต่ในช่วงสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยก็ เป็นอะไรที่เราเราวอร์มตัวเราเองก่อนเราก็จะ เอ่ออยู่นิ่งๆโดยการที่ที่ถ้าเกิดมันปัญหามันถาโถมเข้ามาอย่างน้อยให้เราได้มีโอกาสไตร่ตรองหรือว่าได้ทำอะไรคิดอ่านหลายๆอย่างเพื่อให้เรามีหนึ่งสติสัมปชัญญะแต่ถ้าสิ่งนี้มันไม่ได้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณหรือมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันเบาๆเออก็ถือว่าเอออันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจและเจ้ากรรมนายเวรของเราก็อ่าคงจะไม่รุนแรงมากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานบุญขึ้นอยู่กับการมูของตัวของคุณเองด้วยนะคะส่วนในทิศทางของเรื่องความรักอาจารย์บอกเลยว่ามีความรักเข้ามาแน่นอนแต่เป็นความรักที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่บางคนก็รักต่างชาติพอไปเช็คดูอีกทีเออหลอกกันหรือเปล่าหรือต่างชาติก็ยังไม่ได้บอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอบางคนก็ถูกเอ่อให้รอคอยว่าจะมาหรือให้รอคอยในเรื่องของเงินทองต่างๆนะคะก็ไม่ได้ดังประสงค์เพราะฉะนั้นใครที่ทำ ธุรกิจกับชาวต่างประเทศหรือคนที่ character เออโครงสร้างตัวใหญ่ๆเหมือนคนที่เป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยก็ต้องดู save ตัวเองให้มากๆมากๆนะคะลองต้องบอกเลยมากๆในช่วง สัปดาห์นี้เรื่องที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะอาจารย์จะบอกเลยว่าเรื่องโรคเครียดนะ เรื่องโรคเครียดแล้วก็เป็นพลังงานที่เบื่อเซ็งเออจิตตกอย่างนี้นะคะ ในชาวราศีสิงห์เวลาที่ ทำบุญ หรือสวดมนต์เอออยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระอาจารย์แนะนำว่า ให้คุณกรวดน้ำนะเวลากรวดน้ำเสร็จอย่าไปเทที่บ้านของตัวเอง ให้นำไปเทที่สามแพร่งเออหรือต้นไม้ใหญ่ที่ไกลบ้านของตนเองนะคะ ย้ำเลยในชาวราศีสิงห์ทำประมาณนี้สักสามวันพระ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ สามารถทำได้เนาะทำได้ก็คือคนที่จะจะหนุนดวงโดยการที่เสริมเรื่องนะเมตตาลงทองเสริมเมตตามหานิยมใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็มีโอกาสทำได้ เพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์เป็นชั่วโมงที่คุณยังต้องนิ่งๆแล้วใช้สมาธิส่วนที่ใครจะเข้ามาแล้วเออเราก็ต้องตีโจทย์ให้ให้ให้ออกด้วยนะว่าคนนี้เข้ามามาล้วงความลับไหมคนนี้เข้ามาเออคือต้องบอกเลยว่าในชาวราศีสิงห์เนี่ย คนเข้ามาก็อย่าปล่อยหมด แต่เราทำไมรู้ไหมเราจะเสียพลัง เสียพลังจาก จากการที่เราจะต้องเพ่งเพ่งดูดูเขาอะว่าเขาคิดยังไง เออเพราะฉะนั้นเสียพลังงานค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเป็น safe zone จริงๆนะในชาวราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยว่าให้คุณนิ่งๆใครมาก็เออยินดีได้นะแต่เราก็ไม่ได้แบบกระดีกระดาต้อนรับอย่างดีเพราะว่ามันยังไม่ใช่ชั่วโมงที่ คุณจะมี connection ที่ใหญ่โต คุณจะมีแฟนที่ดีนะคะก็ยังเป็นจังหวะจากคนที่ยังไม่ต้องไว้วางใจผู้ใดเลยดีกว่าอยู่ในช่วงแบบเฝ้าระวังเลยเออเสมือนหนึ่งเราก็ต้องแบบ จะคบใครแทบจะต้องแบบ นั่งดูพลังกำลังภายในนะอาจารย์ว่าเปลืองพลังงานมากเลยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็อยู่นิ่งๆเงียบๆ Introvert นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วอย่าเพิ่งออกมากระดีกระดากับโลกภายนอกมากมายนักนะเพราะว่าคุณอาจจะโดนเออล้วงตับได้นะคะโดนหลอกอะไรในเรื่องบางอย่างได้ทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังดีๆนะคะในชาวราศีสิงห์เรื่องสุขภาพก็บอกไปแล้วนะคะช่วงนี้ก็ยังไงก็แล้วแต่เวลาอธิษฐานจิตก็ส่งให้กับ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆด้วยนะคะให้ได้รับแล้วก็เลิกลากันนะคะอืม ทีนี้มาทิ้งท้ายนะคะ ทิ้งท้าย อาจารย์จะ บอกอ่ะทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์ เลขที่บ้านหรือเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะสามตัวหลังโดยอาจารย์จะดูว่าจะเป็น ดวงชะตา นะในความเฮงของคุณระดับไหนนะคะวันนี้นะคะในชาวราศีสิงห์จะบอกว่าขอทำนายเลขสามกับเลขหกละกัน ถ้าใน ในทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณมีสามหกนะเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ประสบความสำเร็จประสบความสุขมากๆนะคะ แล้วก็จะมีความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างมากเป็นเลขมหามงคลเลขหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงของทุกๆคนเออถ้ามีเลขนี้อยู่ในบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน เลขเลขที่บ้านนะเนาะหรือว่า เลขเบอร์โทรศัพท์ถือว่าเป็นมิตรมากๆนะคะอืมหกบวกสามก็ได้เก้า เก้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเอาละแสดงความยินดีกับในชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ introvert ไว้ปลอดภัยมากที่สุดนะคะถ้าไม่อยากสูญเสียพลังหรือออกไป ไปโดนทดสอบนะอืมเพราะเขาจะมาทดสอบเราเนี่ยแหละ <laughs> นะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ที่เห็นเบื้องหน้านี้ก็เป็นพิธีกรรมในการนอนเทียนบังเจ้ากรรมนายเวรเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้แต่เราใช้ในศาสตร์ของวิชาพลังของครูบาอาจารย์ในการที่จะบังกรรมนำพาชีวิตเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนี่เป็นวิชาของตำรับมอญพม่าเป็นวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มากในการที่จะทำให้ทุกคนได้ก้าวผ่านช่วงที่ชีวิตมีอุปสรรคนำพาไปสู่จุดที่สูงสุดได้ถ้าไม่ผ่านขั้นตอนการล้างหรือการบังเจ้ากรรมนายเวรจะไม่สามารถที่จะเสริมหรือจะเติมพลังได้เพราะเจ้ากรรมนายเวรยังบดบังท่านอยู่พิธีกรรมในการอาบน้ำมนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นการชำระล้างไม่ว่าจะเป็นธรณีสารหรือโดนลมเพลมพัดทำมาหากินไม่ขึ้นหรือเกิดอุปสรรคต่างๆแต่ที่นี่สำนักเทียนมงคลจักรวาลใช้ผานไถช้างสมัยก่อนใช้ช้างในการไถนาแล้วเราก็มาใช้ในความเข้มขลังนี้เพราะฉะนั้นถ้าได้อาบน้ำมนต์ผานไถช้างแล้วแล้วก็นั่นหมายถึงที่สุดไม่มีอะไรมาหยุดยั้งในความสำเร็จได้เพราะช้างถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครที่ได้ทำถือว่าโชคดีมากๆค่ะ